ทีนี้ต่อนะครับ คุณจุฬาลักษณ์เขามีความสงสัยครับหลวงตา เขาบอกว่า หลวงตาเคยตอบว่า หลวงตาไม่ได้มีความสามารถพิเศษหรือความรู้พิเศษอะไรมากมาย หลวงตาทำไม่ได้
ไม่มีฮะ
แต่วันก่อน กำลังสวดตามวัดอยู่นะครับ ถ่ายทอดสด ได้ยินเสียงหลวงตาสวดมนต์สัพเพ แต่ทำไมเสียงหลวงตากลับเปลี่ยนเป็นเสียงดังขึ้นและเข้มขึ้น เลยอยากถามหลวงตาว่า สรุปแล้วเสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไร เพราะก็เปิดลำโพงอยู่ดัง
อืมมันก็เสียงเทวดาก็แถวนั้นน่ะหรือไม่ก็เสียงหลวงปู่ดู
เป็นหลายคนนะครับ บางคนพิมพ์มา แต่ผมไม่ได้ถามให้
มันเป็นจักรพรรดิไง
<laughs>
เรื่องของจักรพรรดิเนี่ย อธิบายยากนะฮะ เพราะว่าถ้าสวดแล้วเนี่ย หลวงปู่ดูท่านว่าหลวงพ่อดูท่านว่าถ้าสวดแล้วไม่ได้ผลเนี่ยไม่ใช่หรอกทั้งหมด สวดได้ผลทุกคนถ้าตั้งใจสวด มันเป็นบทที่ มีทั้งบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ท่านบอก มันเป็นบทที่มีพลังงาน มีพลังงานนะ
ครับ
ความหมายของบทพลังงานของในบทที่เราสวดทุกทุกบทนั้นนะ มันมีพลังงานของ ของบทนั้นๆที่เราสวดนะ เราเคยศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วฮะ ตอนที่จะสวดจักรพรรดิเนี่ย พิจารณาบทสวดทุกบทนะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านเขียนไว้เนี่ย ทุกบทมีพลังงานเหมือนกันหมด แต่ พลังงานความหมาย ของแต่ละบทแค่นั้นเอง มีพลังงานเหมือนกันนะ มีพลังงานทุกบทนะถ้าตั้งใจสวด แต่ความหมายของ บทที่สวดนะครับเป็นคือพลังงาน
และปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าวันไหนไม่เปิดบทสวดตามถ้ำ วันนั้นจะมีปัญหาหนึ่งงานมีปัญหา บางทีรถก็สตาร์ทไม่ติด บางทีที่บ้านไฟก็ดับ เลยอยากถามหลวงตาว่าเราเป็นการลองของท่านท่านทั้งหลายหรือไม่ เพราะบางทีอยากจะรู้ว่าจริงหรือไม่ก็เลยไม่ลองเปิด
ไม่ ไม่หรอกเขาต้องการบุญ
นะครับ บอกว่าเวลานอนอยู่บางทีมาดึงขาบ้าง ทั้งๆที่แต่ก่อนไม่เปิดไม่เป็นนะครับ แต่ผม
คือ
แต่เขาบอกว่าผมอธิษฐานไว้ว่า ให้มานะครับ ทุกครั้งที่ผมเปิดบทสวด จากถ้ำใหญ่นะครับ
ใช่
ก็คือเขาจะเอาบุญ
พ่ออธิษฐานไว้อะ
ครับ
อย่าลืมว่า เรานี่อยู่ตรงกลาง เขาไม่ได้หรอก โดดๆเขาทำไม่ได้ เขาต้องอาศัยรูปนามจากเรา เพราะนั้นเวลาไม่เปิดเนี่ยมีปัญหาแน่ฮะ ถ้าอธิษฐานในภพภูมิที่เรา อาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาจะทำให้เราเกิดมีปัญหาแน่เพราะเขาได้บุญ เขาได้บุญพร้อมกับเราเราสวดจบเขาก็จบนะ เขาสวดไม่ได้ เขาเอาใส่รูปนามของเราอะ ทีนี้ ถ้าเราไม่สวดเพียงแต่เราเปิดไว้ ตามเวลาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไร เขาก็ไม่ว่าอะไรขอให้เวลาสวดปั๊บได้ยินเสียงแค่นี้ เพราะมันเป็นการสวดสดไง ก็ลองดูดิ คนถาม
เขาเขาลองแล้วครับ ลองมาสองครั้ง มีปัญหาตามที่บอกไปครับ
คือต้องเปิดไว้ไงแต่ตัวเองไม่ต้องสวดก็ได้
ครับ
นั่นแหละ
ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาเขาบอกว่า และประโยชน์อีกข้อหนึ่งที่สัมผัสได้คือ ตั้งแต่เปิดบทสวดพร้อมถ้ำใหญ่ ลองไม่ล็อกกุญแจบ้าน แต่เก็บเครื่องเพชรทองคำไว้ที่ตัวนะครับ แล้วลองออกจากบ้านไป ปรากฏว่าไม่มีขโมยเข้ามาเลยครับ แล้ววันนั้นมีเพื่อนบ้านนะครับ
แน่นอน
ที่มาจากต่างจังหวัดหมู่บ้านอื่น มาเรียกนะครับ แต่ผมไม่อยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ล็อกบ้าน เขารีบโทรมาถามว่า มีคนอยู่บ้านเหรอพอเรียกเข้าไปแล้วมีคนตอบเออ เขาก็เลยกลับนะครับ เลยรีบโทรมาถาม จากนั้นมาเขาก็ไม่มาบ้านผมอีกเลย เลยอยากถามหลวงตาว่าคนที่พูดเออเนี่ยคือเจ้าที่ที่เฝ้าหรือหลวงปู่ครับ
ถูก คนที่เฝ้าบ้านแล้วนะ
นะครับ คือไม่ล็อกของก็ไม่หายด้วย
ไม่
ไม่มีใครเข้า อธิษฐานเขาบอกเขาอธิษฐานไว้นะครับ
ต้องบอกเขา ถ้าอยากได้บุญก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วกัน อ้าว ช่วยทำกำลังเขานะ ถ้าเรามีโชคอาจจะ ได้อยู่
ครับ
ถ้าเคยทำบุญไว้
ครับ
เขาช่วยตามที่เขามีกำลัง
มีบทสวดมนต์บทไหนบ้างครับ จำเป็นหรือไม่ที่ต้องแต่งเป็นภาษาบาลีอย่างเดียว ใช้เป็นภาษาไทยได้หรือไม่
ได้ ภาษาไทยก็ได้ สวดเป็นไทยก็ได้ ไม่เห็นเขาสวดกันเหรอ
สวดมนต์แปลใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่
นะครับ
เขาก็สวดไทย
นะฮะ ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาเมื่อกี้น้องในนี้เขามาฝากถามนะครับ บอกว่า เอ่อเขาอยากทราบว่า ประวัติพระอุปคุตความเป็นมาของพระอุปคุตเนี่ยคืออะไรครับหลวงตาเป็นยังไง
พระอุปคุตมันเป็นสมัยของ พระเจ้าอโศก สำเร็จหลังพระพุทธเจ้าประมาณร้อยสองร้อยปีนะ พระอุปคุตเป็นพระที่มีฤทธิ์นะ ตอนที่ เขาฉลอง เจดีย์ร้อยแปดของพระเจ้าอโศกนะ ต้อง ต้องไปอัญเชิญอุปคุต ขึ้นมา เพราะว่า พญามาลาจะมารบกวนไง ตอนที่พระเจ้า ทำนายไว้อะ มานะมาลานะ ท่านบอก เราต้องไปเจอกับคู่ปรับเขาในอนาคตนั่นนะ คืออุปคุตนั่นแหละ ก็เลยไปนิมนต์พระอุปคุตมา ที่มา มาลาเนี่ยก็มา มากวนนะ <laughs> อันนี้ว่าพูดย่อๆนะพูดถึง ท่านก็ได้แสดงฤทธิ์กันเนี่ย สู้พระอุปคุตไม่ได้ เพราะอุปคุตท่านเอามาเน่ามาแขวนคอไง ออกไม่ได้ไง นั่นแหละ ท่านอยู่สะดือทะเลนู่น เป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มาก รอพระศรี มีหลายองค์ที่รอพระศรีอยู่ ยังมันยังมีชีวิตอยู่นะฮะ อยู่เป็นพันปีหลายพันปีก็มี อาจจะสงสัยอยู่ได้ยังไง สงสัยมากนะ ถ้าฝึกสมาธิ ฝึกกรรมฐานเนี่ย ฝึกสุดๆเลยฮะ ถ้าบอกอยู่ได้หนึ่งกับอายุ หนึ่งกับประมาณไม่ได้ มีอายุอยู่ได้
คือธาตุขันธ์เดิมของเราเนี่ยนะฮะ
ใช่ ท่านรอพระศรี ตอนนี้อยู่นู่นนะอยู่สะดือทะเลนู่นนะ อยากท่านบอกอยากรู้ต้องฝึกจิตเอา ต้องสัมผัสด้วยจิตท่านบอก <laughs> เหมือนเรานึกไปโน่นนะ เรานึกไปไหนก็ไปแล้วจิตมันไว เข้าใจนะอุปคุตอ่ะ
นะครับน้องที่มาถามพี่เมื่อกี้ นะฮะเข้าใจนะครับ
ท่านสำเร็จหลังพุทธเจ้า แล้วท่านอธิษฐาน ขอให้เจอพระศรีฮะ เพราะฉะนั้นต้องรอพระศรี มีพระที่รอพระศรีเยอะ ทำไมต้องรอเป็นคนถาม อธิษฐานในยุคพระศรี แต่ขี้เกียจเกิด อ้าวก็อธิษฐานแล้ว ดันไปสำเร็จก่อน ก็ต้องรอพระศรี ง่ายๆเลย <laughs> บอก รับปากกันแล้วว่าจะไป ในยุค ยุคใช่ไหม แล้วมันเบื่อเบื่อ ก็ทำให้ไม่เกิด ทีนี้ทำให้ไม่เกิดได้เนี่ย มันก็ต้อง ฝึกจน อยู่ให้ได้ถึงยุคท่านนั่นแหละ ถ้าตายแล้วนะ ก็ต้องรอ เหมือนกับ หลวงพ่อกัสสปะต้องรอให้พระศรีเผานั่นแหละอย่างนั้นแหละ ตอนนี้ยังอยู่นะศพยังอยู่นะ ยังนอนสบายอยู่นะ ยังไม่เน่านะ ยังนอนตัวเป็นๆนี่นะฮะ รอพระศรีนะ เพราะมีกรรมต่อกันไง มีกรรมต่อกันใน ในอดีตโน้นนะ ทั้งรอพระศรีเผาโน่นนะท่านศพท่านก็อยู่โน่นนะ อยู่ในถ้ำโน่นนะรออยู่ เรื่องราวของพุทธศาสนาไม่ใช่ธรรมดานะ เรื่องราวจริงๆน่าศึกษานะ น่าเรียน แล้วจะเวียนว่ายตายเกิด แบบปกติ ยังไงก็ต้องเกิดต้องตายอยู่แล้วเพราะนั้นต้องฝึกการเวียนว่ายตายเกิดไว้ <laughs> มันไม่ยากหรอกนะ มันสวดมนต์ไหว้พระก็แล้วกัน มันทำความดีไป เรียบไปเรียนพุทธศาสตร์ซะ ถ้าใครว่างๆอ่ะ รีบเรียน อย่าไปหายใจทิ้งนะหายใจเข้าหายใจออกมีค่านะ ไม่ใช่ไม่มี อย่าไปตื่นเต้นกับทางโลกเขามาก อย่าไปกลัวอะไรเลยฮะ บางคนบอกอยู่วัดกลัวจะไม่มีจะกินโอ้ เป็นคนที่คิดสั้นมากเลยฮะ
ต่อนะครับหลวงตาเขาถามว่าเป็นพระครับตอนนี้เป็นพระ ผมอยากจะถามว่าจริงๆแล้วฤกษ์สึกสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ไม่สำคัญนะ ถ้าเรานึกถึงจักรพรรดิอยู่ เลิกจักรพรรดิก็แล้วกันสึกได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่เคยถือเลิกนะนะเมื่อก่อนเนี่ยก็ถืออยู่นะ ตอนที่ฝึกใหม่ๆก็ พอตอนหลังเนี่ยมันอยู่ที่เรานะมันไม่อยู่ที่เลิก เราจะดีไม่ดีมันอยู่ที่เรานะ ต่อให้เลิกดียังไงถ้าไม่ดีมันก็คือไม่ดี เหมือนกับหลวงพ่อดีเนี่ย ไปคุยกับท่านท่านบอกดีหมดนะ ท่านไม่เคยพูดว่าไม่ดีสักอย่าง อยู่ที่เราอ่ะถือว่าดีพร้อมอะไรก็โอเค สึก อย่าไปคิดเลยวันนั้นดีวันนี้ดี มันดีทุกวันนะถ้าลมดี ยิ่งวันไหนได้สตังค์วันนั้นดีที่สุดแล้วนะ วันไหนไม่ วันไหนไม่ได้สตังค์วันนั้นคงคงไม่ดีอ่ะ ใช่ไหม วันไหนอารมณ์ดีคือดี ถ้าเราทำอารมณ์ให้ดีทุกวันมันก็คือดีอ่ะ เพราะนั้นมีหลายองค์นะ ที่ไปสึกที่ถ้ำมา ถ้าบอกจะสึกอ้าวหมอเขาบอกว่าเวลานี้นะหลวงตาไม่อยู่หรอกครับ หลวงตาจะหนีออกจากวัดทันที ถ้าอยากสึกไปสึกองค์อื่นนะ ถ้าบอกหลวงตาสึกตอนไหนก็ได้เออ พรุ่งนี้สวดเสร็จแล้วก็สึกกันแล้วกัน มันพร้อมไง สวดเสร็จแล้วก็สึกเลยมันพร้อมไง จบ ถ้าบอกโอ้เที่ยงนะหลวงตาเดี๋ยวผมจะสึกแล้วเช้าเปิดแล้วฮะไม่อยู่ <laughs> อ้าวหลวงตาไปไหนอ่ะอ้าวสึกกับองค์ไหนก็ได้สึกไม่มีปัญหาหรอก สึกเลย <laughs> เป็นงั้นมันมันไม่มีเลิก เลิกดีคือเลิกพร้อม
แล้วการที่เราฝึกสมาธิสมมุติว่าเราได้แล้วได้สมาธิแล้วไปถึงเราก็เหมือนเป็นเด็กนะครับเพิ่งเรียนจบใหม่ก็อยากเล่นนู่นเล่นนี่ ทีนี้การที่เราอยากเล่นนู่นเล่นนี่ในสมาธิถือว่าเป็นบาปหรือไม่
ไม่บาปหรอก เขาเล่นกันทั้งนั้นเลยฮะ ไม่มีใครไม่เล่นขอให้มันได้ฮะ
เขาถามว่า หลวงตาครับเราสร้างพระพุทธรูปด้วยความบริสุทธิ์ใจ หากมีเพื่อนเรามาทำลายทิ้ง อยากถามหลวงตาว่าเราควรจะทำยังไงกับเขาดี
อืม มันก็เป็นบาปกับเขาเราจะไปทำยังไงเขาอะ
นะครับข้อที่หนึ่งนะครับในใจก็อยากจะอัดเขา อันที่สองหรือว่าเราเทสร้างใหม่
เราก็ต้องสร้างใหม่ฮะ เราต้องเอ็นดูเขานะฮะ เพราะเขาจะต้อง เจอกรรมที่เขาทำ
นะครับทำลายพระพุทธรูปนะฮะ
กรรมที่เขาจะต้องทำ กรรมที่เขาทำ
ยิ่งพระพุทธรูปที่เทวดาดูแลเยอะนี่ไวใช่ไหมครับหลวงตา
ไวฮะ
หลวงตาครับตั้งแต่น้ำท่วมในกรุงเทพมหานคร รู้สึกว่าความจริงบังเกิดหนึ่งขยะลอยมาเยอะมาก น้ำเน่าเร็วมากเลยอยากถามหลวงตาว่าอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาแสดงให้ดูหรือไม่ว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ตอนนี้มีแต่ความสกปรกและขยะมากมาย
มันเป็นเมืองที่ถึงกาลและเวลาให้ดูในอดีตว่าเมืองหลวงใหญ่ๆนะมันอยู่ได้นานไหมกี่ร้อยปี สิ่งที่เกิดคือสิ่งที่ไม่ดี พลังงานเริ่มไม่ดีมันก็เริ่มเสื่อม สิ่งที่ไม่ดีมันก็เสื่อมง่ายโอ้ยหลวงตาดูตั้งแต่สมัยอยู่กับหลวงปู่แล้วท่านให้ดูตั้งนานแล้ว
หลวงตาครับเมื่อคืนลองสัพเพมองแผนที่นะครับประเทศไทย ปรากฏว่าทำไมผมเห็นภาพนะครับภาคกลางตอนบนมีความสว่างไสวนะครับเป็นสีขาวๆแต่ทำไมภาคกลางตอนล่างนะครับไปจนถึงทางใต้ทำไมมืดไปหมดเลยครับเราอยากถามหลวงตาว่าเป็นเพราะว่าผมอุปทานไปเองหรือไม่
อุปทานคือการคิดขึ้นใช่ไหม
ครับ
สิ่งที่เราเห็นนะบางทีมันก็เป็นจริงบางทีก็ไม่จริงนะเพราะจิตเรายังไม่เป็นกลาง
ครับ
ถ้าเราปรับจิตไปพรหมวิหารเนี่ยมันก็จะจะจริงนะคือไม่มีผลประโยชน์ในในสิ่งที่เราเห็นคือเหมือนหมอดูอ่ะถ้าหมอดูดูแบบไม่มีผลประโยชน์เนี่ยมันก็ดูได้ไปเรื่อยๆนะดูไปเรื่อยๆถ้ามีผลประโยชน์เมื่อไหร่ก็มันก็ผิดแล้วดูผิดแล้วมันก็เสื่อมง่ายไงมันเสื่อมง่ายมันเสื่อมตามกาลเวลาสมัยก่อนมันก็เสื่อมอย่างเงี้ยมันเจริญและเสื่อมความเจริญและเสื่อมอยู่ที่คนบ้านเราก็มีอยู่ห้าหกคนเนี่ยถ้าขาดศีลธรรมทั้งหมดมันก็อยู่กันมันก็แตกกันไป
ครับ
แยกบ้านออกไปเพราะมันไม่เข้าใจกันอยู่ไม่ได้เป็นพลังงานไม่ดีก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ครับ
ต่างคนต่างไป